ฝ่าบาท กระหม่อมขอทูลรายงานทั้งหมดเลยได้ไหมพะยะค่ะ พอนึกว่าเดริกกำลังเผชิญหน้ากับวันนั้นของเดือนอยู่ ฉันก็สติหลุดไปโดยไม่รู้ตัวเลย ทั้งเราได้ดึงขุนนางระดับสูงในราชวงศ์เอลเชียนมาเป็นพวกหนึ่งคน ตามที่ทรงรับสั่งไว้วันก่อนแล้วพะยะค่ะ ฮะ เดริกกำลังจับตามองราชวงศ์เอเชียนอยู่สินะ แม้จะเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว แต่ไม่นึกว่าจะกล้าถึงขั้นเลี้ยงสายลับไว้ บอกแล้วว่าเป็นองค์รัชทายาทที่ทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นการปฏิสัมพันธ์กับผู้คน เมื่อได้อ่านรายงานของไอแลนโกแล้ว ก็ดูเหมือนว่าเดริกจะเริ่มเคลื่อนไหวภาคีหมาป่าดำเพื่อสร้างสถานการณ์สั่นคลอนรากฐานของราชวงศ์เอลเชียน แผนการของเขานั้นละเอียดรอบคอบ ไม่มีการลังเลเหมือนนิสัยของเขา แค่คิดว่าหากปลายมีดแห่งโทสะของเขาหันหน้าเข้าหาตระกูลของฉัน ก็ขนพองสยองเกล้าแล้ว คนที่เราส่งไปเป็นสายลับ เขาเป็นขุนนางระดับสูงที่เคยรับผิดชอบการบริหารของราชวงศ์มานาน แต่เขาเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของกษัตริย์หนุ่มจึงตกลงรับข้อเสนอของเราพะยะค่ะ ดูท่าว่าอีกไม่นานก็คงจะหาคำตอบได้ว่า ฝ่ายอาณาจักรกับหอคอยเวทมนต์ร่วมมือกันในเรื่องใดอยู่เร็วๆนี้พะยะค่ะ ฉันพอจะนึกภาพออกว่าเดริกกำลังคิดอะไรอยู่ เขาก็คงคิดจะตัดความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรกับหอคอยก่อน แล้วค่อยกำจัดทั้งสองฝ่ายตามลำดับสินะ ถึงการคิดแผนจะไม่ยาก แต่การสร้างลูกมือจากทั้งสองฝ่ายที่จะช่วยทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ เป็นเรื่องยาก แต่เดริกสามารถทำให้เรื่องยากนั้นสำเร็จได้ เขารอที่จะเอาคืนเอเชียนกับหอคอยเวทมนต์ที่แย่งชีวิตวัยเด็กของตัวเองไป ส่วนเรื่องที่รับสั่งให้เดลีไปสืบเรื่องที่คฤหาสน์ตระกูลเอิร์ธซินเวนเมื่อไม่กี่วันมานี้ ดูเหมือนว่าคุณวาเลนจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับหอคอยเวทมนต์พะยะค่ะ ในบรรดาคนที่เข้ามาติดตามอารักขา ก็มีพวกพ่อมดอยู่ด้วย จึงเก็บข้อมูลมาได้ลำบาก แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เริ่มสืบเกี่ยวกับวาเลนไปเรียบร้อยแล้วหรือนี่ แล้วก็น่าจะได้รับรายงานเกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อว่าคริสเลียน ที่อยู่ในแถบทริปเปิลสตรีทในเร็วๆนี้ด้วยพะยะค่ะ ถึงแม้ว่าจะต้องตรวจสอบเพิ่มอีกหน่อย แต่คาดว่าน่าจะเป็นพนักงานระดับสูงของกิลข่าวกรองครับ มองวาเลนออกแล้วยังมองทะลุไปถึงตัวตนที่แท้จริงของฮาเดสด้วยเหรอเนี่ย ขืนปล่อยไว้แบบนี้ก็คงจะจับได้ว่าฉันอยู่เบื้องหลังฮาเดสนะสิทำให้ฉันปวดหัวจนได้นะ เดริก เฮ้ย แต่ถึงอย่างนั้นก็หล่อจริงๆด้วยแหละ เฮ้ย นี่ฉันเกือบจะหายโกรธเพราะว่าเดริกหล่ออย่างนั้นเหรอ สงสัยคงต้องไม่มองหน้าเดริกไปสักพักเหรอ อุทยานตำหนักรัชทายาทที่ฉันออกไปเดินเล่นทุกมื้อเที่ยงนั้นช่างสวยงามไม่น้อยเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะรสนิยมของเจ้าของร่างได้ส่งผลกระทบต่อคนที่ยึดร่างอย่างฉันไว้หรือเปล่า ต่อให้ฉันเห็นสถานที่ที่งดงามแบบนี้ ฉันในตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกประทับใจเท่าไหร่เลย แต่มีข้อยกเว้นอยู่อย่างเดียว นั่นก็คือ กุหลาบ แค่ได้ดมกลิ่นกุหลาบหัวใจของฉันก็เต้นรัวแล้ว กระดาษจดหมายของบ้านฉันก็มีกลิ่นกุหลาบโชยออกมา เดริกก็คงจะชอบกลิ่นนั้นเหมือนกันสินะ วาเลน ตายจริง ถึงจะเป็นญาติห่างๆของกระหม่อม แต่ก็ช่างเป็นสตรีที่มีเสน่ห์จริงๆเลยนะพะยะค่ะ ว่าไหมพะยะค่ะหลานชาย แกรนดยุคคาเดออน ถ้าสตรีที่สง่างามเช่นนั้นได้มาเป็นแม่ของจักรวรรดิในอนาคต ราษฎรก็คงจะปลาบปลื้มเป็นอย่างมาก ประเทศอื่นๆก็คงจะต้องรวมตัวกันสรรเสริญชื่นชมอย่างแน่นอน <laughs> นี่คุณ ฉันไม่ใช่เดริกนี่ยะ อีกอย่างสถานการณ์มันก็ดูจัดฉากจนเฉ่มเกินไปหน่อยไหม <laughs> เดรสสั้นนั้นถึงจะพยายามเน้นสัดส่วนด้วยคลอเซ็ตแต่คนใส่นั้นก็คงจะหายใจหรือว่าเคลื่อนไหวลำบาก พวกผู้ชายน่ะคงไม่สนใจความไม่สบายตัวของคนใส่หรอก แล้ววาเลนก็หัวดีมากด้วยล่ะพะยะค่ะ ใช่สิ ถ้าไม่ใช่เพราะถูกเล่ห์กลของพี่ชายแล้วล่ะก็ เธอก็คงจะคิดค้นเวทมนต์ที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาได้อีกหลายอย่างไปแล้ว ฝ่าบาทก็คงจะรับทราบอยู่แล้ว หากฝ่าบาทต้องการ ฝ่าบาทจะร่วมหลับนอนกับเด็กคนนั้นสักคืนก็ได้นะพะยะค่ะ <laughs> ผมสีบอลทองของเด็กนั้นในยามค่ำคืน ก็คงจะดูเจิดจ้าน่าดู แกรนดยุก มองคนเป็นสิ่งของหรือไงกัน คนที่เรียกตัวเองว่าแกรนดยุกนี้ ต่ำช้าจังเลยนะ รู้จักละอายใจบ้างเถอะ โถ่ไอ้คนอวดดี เดี๋ยวแม่ก็เตะเป้าให้เต็มเหนียวซะเลยนี่ เฮ้ย ฝ่าบาท ขอประทานอภัยที่ทักทายช้านะเพคะ หม่อมฉันขอเข้าเฝ้าสุริยาดวงน้อยแห่งจักรวรรดิเพคะ ฮะ ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อมดที่เสกคำสาปใส่ตามนิยายต้นฉบับแล้วล่ะก็ คงจะไม่รู้ว่าวิญญาณที่อยู่ในร่างนี้เป็นของใครสินะ ฝ่าบาท ทิวทัศน์งดงามเช่นนี้ เราไปนั่งที่มานั่งสักครู่ดีไหมเพคะ ไม่มีเวลาแล้ว คงไม่ได้หรอก แต่วาเลนก็งดงามเกินกว่าที่จะพูดออกไปแบบนั้น ฉันน่ะแพ้หนุ่มหล่อกับสาวสวยนะ ถ้าแค่คู่เดียว ก็ได้ <laughs> ขอบพระทัยเพคะ แกรนดยุคตรัสว่าถ้ามาทอดน่องเดินแถวนี้ก็อาจจะได้พบกับฝ่าบาทองค์รัชทายาทก็ได้ จริงๆด้วยนะเพคะ หม่อมฉันดีใจเหลือเกินที่ได้พบฝ่าบาทเช่นนี้ หม่อมฉันตั้งใจอยากจะให้ฝ่าบาทถูกพระทัยก็เลยตั้งใจแต่งตัวเสริมสวยมาเช่นนี้ หม่อมฉันแต่งมากเกินไปหรือเปล่าเพคะ ไม่เลยจ้ะปังสุดๆไปเลยพี่สาว ฉันดูเองก็ยังรู้สึกว่าวาเลนมีเสน่ห์จริงๆด้วย ถึงจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมร่างกายของผู้ชายอย่างเดริกถึงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรบ้างเลยนะ เอ้ย ผมม้าแตกแล้วเพคะ โนตื่นเต้นโนตึกตักเอ้ย เจ้าหันหลังไปหน่อยได้หรือไม่ แบบนี้หรือเพคะ ใช่ เลดี้วาเลนงดงามก็จริง แต่ว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องฝืนทนลำบากเพื่อจะให้ตัวเองดูสวยงามต่อหน้าข้าหรอกนะ ข้าไม่คิดจะปลดต่อแล้วเจ้าจับเอาไว้ก็แล้วกันแล้วก็อย่ามาทำให้ข้าลำบากใจ ใส่หัวไปซะ ต่อให้เป็นเดริกก็คงจะพูดอย่างนี้แล้วนะ เฮ้ย ชิ แต่ถ้าเป็นเขาก็คงจะแกล้งทำเป็นตกหลุมพรางยั่วยวนเพื่อหลอกล่อแกรนดยุคคาริออนที่แอบดูอยู่ ฉันควรจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเดริกด้วยไหมนะ องค์รัชทายาทเดริก ทำไมถึง คุณหนูเป็นอะไรมากไหมคะ ปกติคุณหนูจะมีอาการปวดประจำเดือนอยู่แล้ว แต่คราวนี้ดูเหมือนจะหนักกว่าที่เคยนะคะ จะตายอยู่แล้ว ข้าเคยได้ยินมาบ้างว่าประจำเดือนคืออะไรจากบรรดาสหายร่วมรบหญิงที่ตอนนี้อยู่ไกลแสนไกลแล้ว แต่ข้าไม่นึกเลยว่าอาการปวดจะสาหัสถึงเพียงนี้ ฮีตายสิไอรินใช้ชีวิตมาโดยต้องทนปวดอย่างนี้ทุกเดือนเลยหรือยังไง ไม่ว่าจะนั่งหรือว่าจะนอนความเจ็บปวดก็ไม่หายไป นี่มันอะไรเนี่ยรู้สึกอย่างกับ ร่างกายท่อนล่างจะทะลุเป็นรูเลย ข้ากลัวว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปจะตายเอาก็ได้ก็เลยขอยาแก้ปวดจากเซดริกมามากเกินไป แต่ดูเหมือนว่า จะไม่มีผลอะไรเลย ถึงแม้จะส่งจดหมายไปบอกไอรินเรื่องนี้แล้วไอรินก็ตอบมาแค่ว่าให้จัดการเอาเอง แล้วก็มีเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำไมร่างกายถึงรู้สึกหนักเหมือนกับช้ำในเพราะถูกยาพิษยังไงก็ไม่รู้ ไอรินน่ะเป็นแก้วตาดวงใจของบ้านดยุคเชดเดอร์ จึงไม่มีทางที่จะดื่มยาพิษได้แน่นอน ถ้าเคยมีเรื่องวุ่นวายแบบนั้นเกิดขึ้นในคฤหาสน์ดยุคก็คงจะรู้กันทั่วไป แต่ข้าไม่เคยได้ยินข่าวลือแบบนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว ก่อนที่ข้าจะเสนอตำแหน่งพระชายาให้ไอริน ข้าก็ได้รับรายงานเกี่ยวกับบุตรสาวแชดเดอร์มาทั้งหมดแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนั้นเลย ครั้งที่แล้วสลับร่างกัน ตอนที่สภาพร่างกายยังดีอยู่ ก็เลยไม่รู้มาก่อน แต่คราวนี้ ร่างกายรู้สึกหนักอึ้งเหมือนช้ำในจากยาพิษเลยฮะ ไอริเนียแชดเดอร์กำลังคิดจะทำอะไรกันแน่นะ แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพ่อมดที่ชื่อคริสเตียนนั่นหรือเปล่า ให้ตายสิ ร่างกายเป็นแบบนี้ จิตใจก็เลยห่อเหี่ยวตามไปด้วย ถ้ากลับไปร่างเดิมข้าจะต้องส่งสมุนไพรที่ดีต่อร่างกายมาให้ไอรินซะแล้ว หม่อมฉันไม่ได้เกลียด นางพูดแบบนั้นแน่ๆต่างจากคราวที่แล้วที่เคยบอกว่าเกลียดข้า ถ้างั้น คราวนี้ก็คงจะไม่เบือนหน้าหนีของขวัญเหมือนสร้อยคอที่สั่งทำแล้วนะ ถึงจะเจ็บปวดเหลือเกิน แต่ความคิดที่ว่าไอรินไม่ต้องมาทนเจ็บปวดแบบนี้ ก็เป็นสิ่งเดียวที่ช่วยปลอบใจข้าได้ในตอนนี้ คุณหนู ทันทัน ดิฉันเอาหนังสือที่คุณหนูต้องอ่านทุกครั้งที่มีรอบเดือนมาให้แล้วค่ะ นี่มันหนังสืออะไรนะ ขอบใจนะ วันนี้คุณหนูพอมีแรงลุกขึ้นมานั่งได้ ดิฉันก็ค่อยโล่งอกไปหน่อยค่ะ ที่จริงแล้ว ดิฉันแอบกังวลนิดหน่อย ตั้งแต่ที่คุณหนูเจอกับฝ่าบาทองค์รัชทายาทที่บ้านเอิร์ธซินเวนนะคะ ว่าไงนะ พูดแบบนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นห่วงไอรินทุกครั้งที่เจอกับรัชทายาท แล้วมันยังไงกันล่ะ อีฟทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ คุณหนูไม่ได้โกรธอยู่ใช่ไหมคะ ข้าจะโกรธไปทำไมล่ะ ถ้าเจ้าตอบข้ามาให้มันดีๆแล้วล่ะก็ เฮ้ย ก็องค์รัชทายาทปฏิบัติกับคุณหนูแบบไม่ใส่ใจนี่คะ ทั้งวาจา ทั้งการกระทำก็หยาบกระด้างเหลือเกิน ฮะ ดูเหมือนเป็นแบบนั้นหรอ จะบอกว่าแบบนั้นอย่างเดียวก็ไม่ถูก แต่ทั้งสองท่านเอาแต่ยืนจับมือกันอยู่แบบนั้น ก็เลยดูเหมือนคนรักที่คบกันมานานด้วยค่ะ แปลกใช่ไหมคะ คุณหนูคะ คุณหนูยังลืมฝ่าบาทเฟเดริกไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ ก็ไม่ได้เกลียดนะ เรื่องของหัวใจนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะจัดการได้ในพริบตาเดียวจริง ๆ ด้วยสินะคะ แต่ดิฉันก็อยากจะให้ฝ่าบาทอ่อนโยนกับคุณหนูมากกว่านี้อีกนิดนะคะ อ่อนโยน ทั้งนายท่าน ทั้งคุณนาย แล้วก็ทั้งคุณชาย ต่างก็เป็นห่วงเรื่องนั้นกันทุกคน ก็เลยพยายามจะจับคู่คุณหนูกับท่านปีแอร์อยู่นี่คะ แล้วทำไมชื่อไอ้นั่นถึงได้โผล่ขึ้นมาอีกแล้วล่ะ ดิฉันปวดใจนะคะ ที่เห็นคุณหนูต้องเสียใจเพราะฝ่าบาท เสียใจ ข้ารู้ว่าการกระทำของข้าไม่ได้อ่อนโยนแล้วก็นุ่มนวล ข้าทำไปตามที่ข้าเคยชิน ก็เลยไม่ได้คิดที่จะแก้ไขอะไรเป็นพิเศษ แต่ถ้าฝ่าบาทอ่อนโยนมากขึ้น ท่านพ่อกับท่านแม่ก็จะชอบเขาเท่าที่กับชอบปีแอร์หรือเปล่า แน่นอนสิคะ เรื่องที่ทุกคนไม่เห็นด้วยกับตำแหน่งพระชายา ก็เป็นเพราะฝ่าบาทไม่เอาใจใส่ แล้วก็หยาบกระด้างเกินไปนี่แหละค่ะ ถ้าหน้าตาแบบฝ่าบาทแล้วก็ แค่ทำตัวให้เหมือนกับที่สุภาพบุรุษทั่วไปปฏิบัติกับเลดี้ได้สักครั้งหนึ่งก็คงได้แล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นแค่ให้ดอกไม้ แล้วก็พูดจาหวานๆสักหน่อยก็น่าจะดีแล้วล่ะค่ะ <laughs> แต่ก็คงจะยากเกินไปสำหรับฝ่าบาทสินะคะ <laughs> โห กระตุ้นความอยากจะเอาชนะขึ้นมาทันทีเลย เขาดูเหมือนไอ้ทึมที่ให้ดอกไม้กับพูดจาหวานๆไม่เป็นหรือไง คราวหน้าข้าจะแสดงให้ดูกันไปเลย ได้คำใบ้แล้วก็ค่อยพอใจหน่อย อาการก็ดีขึ้นหน่อยแล้ว เอาเวลามาอ่านหนังสือสักหน่อยดีกว่า ฮะ นี่มัน รูปโป๊ทั้งนั้นเลยนี่ ล้อกันเล่นหรือไง ไอรินทำไมถึงสะสมพวกนี้เอาไว้ล่ะ เฮ้ย ถามท่านั้นกับท่านี้ก็ไม่น่าจะทำได้ด้วยข้อต่อหรือว่าความอ่อนโยนแบบมนุษย์ธรรมดาเอ้ย แล้วยังขีดเส้นใต้กับศึกษาอะไรอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่อ่านแล้วหนังสือข้าว่าข้าจะต้องนอนสักหน่อยแล้วล่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้างั้นดิฉันจะเอาหนังสือเล่มนี้ไปเก็บไว้ที่เดิมนะคะ พอดูสิ่งลามกอนาจารแล้ว ก็รู้สึกเวียนหัวเลย เดี๋ยวก่อน ถ้าดูจากลายมือในหนังสือเล่มเมื่อกี้ หนังสือนั่นจะต้องเป็นเล่มที่ไอรินทำขึ้นมาเองนะ หนังสือที่น่าอาย ถ้าถูกใครจับได้ขึ้นมา แต่กลับเอาไปเก็บไว้ในห้องที่คนนอกอาจจะเข้ามาแตะต้องได้อย่างนั้นหรอ ไอรินน่ะเป็นผู้หญิงที่ฉลาด จึงไม่ต้องเสี่ยงทำอะไรโดยไม่จำเป็นนะแถมในห้องของไอรินก็มีห้องเก็บหนังสือที่ขนาดใหญ่พอตัวอยู่แล้ว โต๊ะหนังสือก็มี แต่ถ้าบอกว่านางเก็บหนังสือส่วนตัวไว้นอกห้อง ก็คงจะต้องมีเหตุผลเดียว นั่นก็คือไอรินมีพื้นที่ลับส่วนตัวที่ไหนสักแห่งในคฤหาสน์หลังนี้ ครั้งแรกที่สลับร่างกันข้าก็ค่อนข้างแปลกใจอยู่ ว่าแม้นางจะวางแผนที่อาจหาในการขโมยร่างองค์ชายรัชทายาท แต่นางก็ไม่เหลือหลักฐานอะไรสักอย่าง แต่ถ้ามีพื้นที่ลับอยู่นอกห้องแล้วล่ะ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มีความเป็นไปได้มากที่นางจะจัดการเรื่องทั้งหมดในพื้นที่นั้น อีฟ ทำไมไอรินถึงขโมยร่างของข้า และทำไมถึงมีอาการเหมือนช้ำในจากพิษนะ ถ้าไปที่นั่นได้ข้าอาจจะได้รู้เรื่องราวทั้งหมดก็ได้ อีฟข้าไปด้วย คุณหนู มีเรื่องอะไรหรอคะ เป็นอะไรหรือเปล่า อีฟออกไปยังไม่ถึง1 นาทีเลย จะเอาหนังสือไปเก็บในที่ลับในเวลาแค่นั้นได้อย่างนั้นหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าก็แค่หาประตูของพื้นที่ลับ ที่ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร ในระยะทางที่อีฟสามารถไปกลับได้ภายใน1 นาทีก็ได้แล้วสินะ จู่ๆก็ออกมา ตกใจหมดเลยค่ะ ข้าก็แค่จะขอให้ช่วยอุ่นถุงร้อนให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะไปอุ่นถุงน้ำร้อนมาให้นะคะ ในช่วงที่สลับร่างกันข้าก็ได้จดจำแปลนของคฤหาสน์ดยุคไว้ในหัวหมดแล้ว ห้องที่น่าจะตรงกับเงื่อนไขที่มีอยู่เพียงห้องเดียว นั่นก็คือประตูเล็กๆ บานที่สองที่อยู่ห่างจากด้านซ้ายของห้องไอริน เห็นว่าเป็นประตูเรียบๆ ก็เลยเดาได้ว่าเป็นประตูที่คนรับใช้เดินเข้าๆออกๆ แต่มานึกดูแล้วข้าก็ไม่เคยเห็นคนรับใช้เข้าออกทางนั้นเลยสักคน ในที่สุด ความลับของไอรินก็จะเปิดเผยสักทีเฮ้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษฮะ ถ้าดูเผินๆ ก็เหมือนกับห้องเก็บของที่ไว้เก็บของกระจุกกระจิก แต่นั่นก็ยิ่งทำให้ควรค่าแก่การสืบเข้าไปใหญ่ เพราะถ้าเป็นนางก็จะต้องซ่อนความลับไว้อย่างดีที่สุด ต้องมีกลไกสำหรับเปิดเข้าห้องเก็บของอย่างจริง ๆ ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง กลไกลับอย่างนั้นเหรอ ไอริน พี่จะมาดูอาการหน่อย แต่ถ้าคนไข้ไม่อยู่แบบนี้ ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เฮ้ย ถ้าถูกคนอื่นจับได้ว่าทำตัวมีพิรุธจะลำบากเอาได้ กลับไปอยู่ในห้องนอนดีกว่า ไอริน แกล้งทำเป็นว่าไปสูดอากาศมาแป๊บนึง แล้วก็ค่อยกลับไปที่ห้องนั้น ตอนที่เซดริกกลับไปแล้ว เฮ้ย วันนี้ข้าต้องค้นพบความลับของนางให้ได้ เฮ้ยความรู้สึกที่มันคุ้นเคยนี่มัน ไม่ได้นะ จะให้กลับร่างในเวลาที่สำคัญแบบนี้เนี่ยนะ ไอริน กลับมาที่ห้องแล้วเหรอ ไปเดินถึงไหนมาเนี่ย <laughs> ก็ค่ะ ไปสูดอากาศมาแป๊บหนึ่งนะคะ เดริกใช้ร่างของฉันเดินไปไหนมาไหนด้วยสินะ ถึงร่างกายจะดูเหมือนดีขึ้นแล้ว แต่ก็อย่าหักโหมนะ ใช้ร่างนี้ไปไหนมาอย่างนั้นหรอ คงไม่ได้ทำเรื่องน่าสงสัยใช่ไหมนี่ถ้าไม่สบายก็ต้องเรียกพี่นะ อีฟ เมื่อกี้เข้าไปเดินเล่นมานานแค่ไหนอะ ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ คุณหนูไม่อยู่ตอนที่ดิฉันแวะไปที่ห้องหนังสือลับ แล้วก็ไปอุ่นถุงร้อนมาให้นะคะ เพราะงั้น ห้องหนังสือลับ อีฟไม่รู้ว่าฉันกับเดริกสลับร่างกัน เพราะคนใกล้ชิดที่รู้ความจริงข้อนี้ก็มีแค่ฮาเดรสคิดเลียนเท่านั้น ในห้องหนังสือลับส่วนตัวของฉัน มีร่องรอยความพยายามที่ฉันรักษาคำสาปของเดริกอยู่ โดยที่ไม่มีใครแตะต้อง ถ้าอีฟเปิดประตูที่ซ่อนอยู่ แล้วพาเดริกเข้าไปล่ะ เขาก็จะได้รู้เรื่องทั้งหมดที่ฉันเข้าใกล้เขา และเรื่องที่ทำลงไป รวมถึงเรื่องที่ต้องคำสาปนั้นด้วย ถ้าถามว่าฉันรู้เรื่องคำสาปได้ยังไง ฉันก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไง ตอนที่ฉันตั้งใจสลับร่าง ฉันวางแผนให้เดริกออกนอกห้องไม่ได้เอาไว้ แต่ถ้าสลับร่างกันอย่างไม่มีกำหนดแบบนี้ ฉันก็จะควบคุมเรื่องนั้นไม่ได้ ดูท่าว่าคุณหนูจะหายดีเหมือนเดิมแล้วนะคะ เมื่อกี้ยังไม่มีแรงจะเดินไปเล่น หรือว่าเดินไปห้องหนังสือเลยด้วยซ้ำฮะโล่งอกไปที อีฟยังไม่ได้พาเดริกไปห้องหนังสือสินะ ถ้าดูจากเวลาที่หายจากการเดินเล่นไปแล้ว อย่างมากเดริกก็น่าจะถอดรหัสกลไกลับได้แค่หนึ่งหรือว่าสองอันก็เท่านั้นแหละ แต่ถ้าครั้งต่อไป โชคอาจจะไม่เข้าข้างแบบนี้แล้วก็ได้ อีฟติดต่อร้านรองเท้าที่ค้าไปบ่อยๆแล้วหรือยัง ค่ะ แล้วก็คุณหนูคะ มีของที่ดิฉันอยากจะคืนให้คุณหนูอยู่ค่ะ นี่มันสร้อยคอที่ฝ่าบาทเคยให้ข้าสินะ เจ้าไปเก็บไว้หรอ ทำไมไม่เอาไปขายซะล่ะ <laughs> พูดเล่นอะไรแบบนั้นล่ะคะ ทั้งที่เป็นของที่คุณหนูได้รับมาจากฝ่าบาท ดิฉันจะขายลงเหรอคะ ดิฉันก็เผื่อๆเอาไว้ แต่พอดิฉันเห็นคุณหนูวันนี้แล้ว ดิฉันก็คิดว่าจะต้องคืนให้แน่ๆค่ะ ก็คุณหนูคิดถึงฝ่าบาทอยู่นี่คะ <laughs> เดริกคุยเรื่องอะไรกับอีฟกันแน่เนี่ย แต่ฉันก็รู้สึกเสียใจอยู่พอดีที่ทิ้งสร้อยคอที่เขาอุตส่าห์เตรียมให้ด้วยตัวเอง ขอบใจนะอีฟ ข้าจะรับมันไว้ พอมาคิดดูๆแล้ว พลอยเม็ดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนั้น สีเหมือนตาของฉันเลยนี่ แล้วก็ทำไมการเจียระไนกับคุณภาพเนื้อพลอยถึงได้ดีขนาดนี้กันล่ะ ถ้าเอาไปขายก็น่าจะซื้อคฤหาสน์ในเมืองสัก 2-3 หลังได้สบายเลยละมั้งเนี่ยเฮ้ยถ้าไม่ใส่สร้อยคออันนี้ เดริกก็น่าจะคิดมากไปใหญ่ ไว้ใส่สร้อยคอนี้ในวันที่เข้าวังไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีก็แล้วกัน คุณหนูคะ ช่างทำรองเท้ามาถึงแล้ว จะให้เขาไปแล้วนะคะ
โอ้โห ขอบคุณที่เรียกผมมาอีกครั้งนะครับ
<laughs> เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ อีฟ ช่วยเข้าไปในห้องหนังสือลับคนเดียว แล้วเอาเอกสารทั้งหมดในลิ้นชักอันที่สองเก็บเข้ากล่องให้หมดทีสิ ได้ค่ะ คุณหนู ลำบากแย่เลยที่ต้องปลอมตัวมาทุกครั้งที่มาหานะคะ ฮาเดรส ซิกมัน ไม่เป็นไรเลยครับนายท่าน
<laughs> แหม คนกันเองนะ เอาล่ะ ไปอยู่ไกลๆ แล้วมองผนังก็ได้ ให้ข้าคุยงานกับพี่สาวสองคนแบบกระหนุ่งกระหนิงกันหน่อย ใช้เวทมนต์ให้ไม่ได้ยินเสียง
เข้าใจแล้วครับ
นี่ พี่สาว รู้ใช่ไหมว่าผมคิดถึงจริงๆนะ
ก็ดูเหมือนอย่างนั้นแหละนะ ดีใจมากๆเลยเหรอ ที่ได้วัดเท้าคนอื่นนะ
นี่มันไม่ใช่แค่ดีใจเฉยๆนะ แต่ดีใจจนทรมานเลยล่ะ พี่สาวรู้อะไรไหม เขาว่ากันว่าฤดูใบไม้ร่วงที่จะถึงนี้นะรองเท้าบูทที่ยาวจนถึงเข่ากำลังจะเป็นที่นิยมนะ น่าจะเข้ากับพี่สาวมากๆเลย
<laughs> ข้าใช้สายวัดนั่นน่ะวัดรอบคอจะได้เลยนะ
ครับ หยุดแล้วครับ พี่สาวของเรานี่ขนาดขู่ข้ายังราศีจับเลย
ช่างเถอะเอาเป็นว่า เจ้าน่ะ อย่ามาหาข้าสักพักนะ
อะไรนะ ทำไมล่ะ
คำสาปเปลี่ยนรูปแล้วข้ากับเดริกก็เลยสลับร่างกันไปมาอยู่บ่อยๆ แล้วเขาก็กำลังขุดคุยเบื้องหลังของเจ้าอยู่ด้วย ดูเหมือนว่าภาคีหมาป่าดำก็น่าจะเคลื่อนไหวด้วยตัวเองแล้วด้วย
ทำไมต้องเป็นพวกปีศาจหมาป่าดำนั่นด้วยล่ะ เฮ้ย เข้าใจละ ต่อไปผมคงต้องรอวันที่พี่สาวจะมาหาอย่างเดียวแล้วเท่านั้นสินะ ทางผมเองก็มีเรื่องที่จะต้องแจ้งเหมือนกัน พี่สาวนะ ขอให้ผมหาทุกวิถีทางที่จะแก้คำสาปขององค์รัชทายาทให้ได้ใช่ไหม
ใช่ ได้เรื่องไหม
ผมเจอแล้ว <laughs> วิธีที่จะแก้คำสาปขององค์รัชทายาทโดยไม่ต้องทำผ่านตัวคนที่ต้องคำสาป
โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ